สวัสดีครับ อันนี้เรากลับมา หั่นผักกะหล่ำนะครับสิมา ทำการคั้นส้มผัก ผักกะหล่ำมันก็มีหัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีใบกระเทียม หั่นไว้เรียบร้อยแล้ว เตรียมไว้หมดแล้วครับ มื้อนี้เราก็ใส่ผ้าน้อยๆ ผ้าอเนกประสงค์กับผ้าน้อยน่ารักน่ารัก หั่นไปอย่างสิละ นี่ครับ หั่นไปหั่นไป กินกับอย่างกระแซบแดนส้มผักเนี่ย ปิ้งปลาเงี้ยอร่อยครับกิน กินกับข้าวนี่ครับเป็นอาหาร ทางอีสานเขากินเขาชอบครับผม จ้ำแจ่วโปกสิกระแซบส้มผัก เป็นการเขาเรียกว่าเมนูถนอมอาหารอีกเมนูหนึ่งที่เป็นที่นิยมของชาวอีสานนะครับ กะหล่ำหัวเดียวมาได้เกือบเต็ม เต็มเข่ง พุ่น มันเข่งเนาะห้องอย่างวะซามซาม ไอ้ฝาชี
สี
เกือบเต็มฝาชีพุ่นนะกะหล่ำหัวเดียวนี่นี่ นี่ครับผมก็เป็นใบกระเทียมกับ หอมป้อม นะครับ หอมป้อมกับใบกระเทียมผสมกันครับผม ก็เตรียมเตรียมเอามาคั้นนี่แหละครับส้มผักนะครับ ใบกระเทียมดู อันนี้ก็จะเป็น หอม นะครับ อย่างละครึ่งนะครับ ทีนี้ก็เอามาตากแดดไว้นะครับเพื่อจะเตรียม เตรียมคั้นครับผม คั้นก็คั้นง่ายๆครับผม นี่ตรงนี้ที่ปลูกไว้ก็เป็นคล้ายๆแบบสวนครัวเล็กๆครับผมไม่ได้ใหญ่มากครับ นี่ครับ ต้นหอมต้นหอมนะครับก็จะอยู่ในนี้เป็นสวนครัวเล็กๆครับก็เอาตรงนี้นะครับมาคั้นนี่ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น นี่ ใบกระเทียมนะครับไม่ได้ใหญ่นะเล็กๆครับผมนี่ไง ต้นใบกระเทียมทั้งนั้นนี่เห็นไหม เป็นต้นเล็กๆนะครับเราก็เด็ดเอาตรงนี้แหละนะครับเอามาเอามาคั้นนะครับ ก็จะเป็นผักสวนครัวเล็กๆเราไม่ได้ทำเป็นสวนใหญ่ คือเราคั้นเอาไว้กินเฉยๆครับผมก็ไม่ได้คั้นแบบว่าขายคั้นอะไรนะคั้นไว้กินกันในครัวเรือนประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการคั้นเลยนะครับ ครับหลังตากแล้วหลังจากที่เราตากแล้วนะครับผมก็เอามารวมใส่กระมังนะครับ เอาผักมารวมกันนะครับ เกลือครับผมนี่ เกลือถุงนึง ยุบใส่แล้วก็คั้นอะไรแบบนี้นี่แหละที่เราคั้นส้มผักนะครับคั้นเข้าไปเนี่ย ย่องเข้าไป หยองเข้าไปครับหยองเข้าไป ตอนนี้เขาไปเข้าไปใส่น้ำมาก่อนเหมือนเป็น
อืมล้างน้ำ
ล้างน้ำธรรมดาเนาะคือน้ำน้ำที่อยู่ในผักนี่คือเป็นเป็นน้ำที่ล้างนะครับ อาจจะมีอยู่ในผักหอมกับ กับใบกระเทียมนี่แหละครับ น้ำก็มีบ้างออกมานะครับ
เอาน้ำใส่น้ำ
คั้นไปครับเอาที่เหลือครับลงไปอีกครับ
ไปให้เนี่ยว่าเก่งมาเลย
บ่
เออ เอาเวียนให้กินอมดูดมันกับบ่สนใจ
เอาลงไปอีก
กิน
หลังจากนั้นก็คั้นอีกครับ เกลือเกลือ เพิ่มเกลือจะกำ คั้นไป ครับคั้นไปเรื่อยๆครับตอนนี้ก็เริ่มแบบ น้ำออกหลายละ คั้นไปเรื่อยๆคั้นไปเรื่อยๆ ประมาณสิบ สิบห้านาทีวันนี้เนาะ
เดี๋ยวคั้นมันนั้นเข้ากันแล้วก็ไม่ยาก
อืม รู้สึกว่าสิคั้นนี่ประมาณสิบห้านาทีแล้วนี่
ใส่ข้าวอยู่บ่แม่
ปกติสูตรมันต้องใส่ข้าวน้ำหรอวะเนาะ
ใส่ข้าวมันสุกเลย
ใส่เป็นข้าวข้าวเหนียวป่ะข้าวนึ่งข้าวนี่เลยเนาะ เอาข้าวเหนียวนึ่งใส่เข้าไปด้วยครับมันก็จะทำให้มันเป็นเร็วเปรี้ยวเร็วประมาณนั้นเนี่ย จากนั้นก็ตักใส่กะละมังหรือจะใส่หม้อหรือว่าใส่ถุงไว้เลยก็ได้ก็ได้มัดใส่ถุงไว้พร้อมกินอย่างเงี้ยครับ
หอมแล้วใส่กระเทียม คั้นน้ำเขียวออกสักคน
ได้ละ ทีนี้ก็จะเอาใส่หม้อ ไว้ครับ
ยังสิปรุงอีกทีนึง
อืม
ไวไวไว อันนี้เจ็บประเด็กอะไรเนี่ย
กินยาแล้วมันเจ็บประเด็ก ยาเรามีใส่ เรามีใจเราใส่ถุง
ครับ
เดี๋ยวก่อนบนแม่เรามาสวัสดิ์มั้ง
ส้มผัก กะหล่ำ ใส่ใบกระเทียมครับผม ประมาณนี้ครับผม คั้นแป๊บเดียวนะ ได้ละ ก็จะเอาข้าวเหนียวนะครับ
เดี๋ยวเสร็จแล้วอะไร
ใส่ประมาณนี้หนึ่งปั้นเล็กๆนะครับ
เติมน้ำมันละ
เอาแบ่ง ไว้อันนี้ต่างหาก
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้เอามืออื่น
เอาน้ำ
น้ำผสมจักหน่อย
สักหน่อย
จักจะกิน
ข้าว ปั้นเล็กๆปั้นหนึ่ง ข้าวเหนียวนี่แหละครับ
มันยังว่าให้บ้านน้อยสองเทื่อ
ข้าวเหนียวลงเสร็จแล้วก็
บอกมันสิมาสิจักเขาอยู่นะ
เอาผักลงครับอีกรอบหนึ่งครับ ที่เราคั้นเสร็จแล้วนะ
อีเล็กยายเล็กยันมา บอก
อืม จากนั้นเอาเกลือลงอีกครับผม หนึ่งยุบ
เจ้าไปหอเทือนมันแล้วบอก
แล้วก็ทำการคั้นอีกรอบหนึ่งครับ
จะบรรลุคนค่ะ
พอคั้นขั้นตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จเลยเนาะ อืมแล้วก็ใส่ตักใส่กระป๋องใส่ถุงใส่อะไรก็ว่าไปครับแล้วแต่เราครับผม
มันกินนัวอยู่เลย
เออถ้ามีตีนงัวใส่เนี่ยโทษ
อืมกินโด
สุดยอดเลยครับ อันนี้เอาแต่ส้มผักล้วนๆครับผม อืม
ไปกินยังอีกแล้วกัน
ซื้อกล้วยทอด
หืม
ซื้อกล้วยทอดมากินเขา
คั้นไปเรื่อยๆครับ
เข้าไปเลย
หลังจากแจะชิมแล้วก็ว่ามันยังบ่เค็มครับ เอาเกลือเพิ่มอีกนิดนึง
เข้มมันเซฟ
มันชุน
อืม
กินกับปิ้งปูปิ้งปลาคัก พวกคนคันมัน มันบ่นัวเขาเห็น
ก็สิกินกับจังเอาใส่ผงชูรสอยากให้มันนัว แล้วคนก็เอาน้ำตาลใส่
แล้วแต่สูตรเนาะแล้วแต่มักเนาะ บางคนติดนัวกับมักผงชูรสลง แต่ว่าคั้นใส่เกลือใส่ก็แซ่บแล้ว
ก็ใส่ อืมใส่
ส้มๆเค็มๆแล้วก็พอแล้ว
ใส่แต่เกลือ บ่ได้ใส่ผงชูรสจักเทื่อหรอกมีแต่เกลือแต่กี้
อืม แจะชิมครับ นะครับ แซ่บละ
ใส่ละ
อืมได้การละ
แม่มันแตกแล้วพ่อแม่อันนี้จ้ะ ฮะ
ก็
แม่มันแตกแล้วสลัดจ้ะ
เรียบร้อยครับผมถือว่าเสร็จเรียบร้อยครับทีนี้ก็
เตะนะเตะ
เก็บใส่ถุงตักใส่ถุงใส่กระป๋องยังไว้ครับผม
อันนี้หอยมัน
ล้างไว้
จักมื้อก็ได้กินได้นี่มื้ออื่นเลยเนาะ
ขามันกลับ
นี่จะกินได้แล้ว
อืมมื้อเดียว
ได้
คือหนึ่งวันเท่านั้นก็กินได้แล้วนะ
ฮ้อน ฮ้อนแห่งเด็กไว
อืมเนี่ยแค่เนี้ยตักใส่กระป๋องครับ
มันหนาว ไปยังกัด
พรุ่งนี้ก็กินได้ละ
เทียมมันก็ติด
ก็จะเปรี้ยวละ
นานสันนาน
เอาใส่สองกันผักบัว ผักบัวหลาย
โน้นไปรู้เป็นแจ้งบัว ไปโค ทางการนี่
ครับก็ได้หนึ่งหม้อกับอีกหนึ่งกระป๋องครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับ
ไปโคเอา
ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นำเสนอคลิปใหม่ๆไปเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
อืม